สนธิทอล์คธรรม สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปออประยุตโต ท่านแม่ชีสันสนีเสถียรประสุทธิ์ สนธิลิ้มทองกุล หนงวดี ธนิมมาน อุศนี เอกอุศนี ยี่สิบห้า ธรรมมีอุปการะมาก สองธรรมที่เกื้อกูลในกิจ หรือในการทำความดีทุกอย่าง Virtues of Great Assistance หนึ่ง สติ ความระลึกได้ นึกได้ สำนึกอยู่ไม่เผลอ Mindfulness สอง สัมปชัญญะ ความรู้ชัด รู้ชัดสิ่งที่นึกได้ ตระหนัก เข้าใจชัดตามความเป็นจริง Clear Comprehension สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปออประยุตโต ลมหายใจแห่งสติ สติในหนึ่งขณะที่หายใจเข้า เชื่อมกายกับใจของเราให้เป็นหนึ่งเดียวกันในปัจจุบันขณะ เมื่อคืนลมหายใจออก จงน้อมนำเอาความรักและความกรุณาไปสู่สรรพชีวิตอื่น หายใจเข้ารู้ กายอยู่นี่ ใจอยู่นี่ อ่อนโยนรู้ ผ่อนคลายรู้ หายใจออก รู้ปัจจุบันขณะ สงบเย็นเป็นสุข พ้นทุกข์ร่วมกันเทอญ ท่านแม่ชีสันสนีเสถียรประสุทธิ์หลักธรรมขั้นสูงมากคือต้องมีตัวรู้ ตัวรู้นี่อยู่ในตัวเรา รู้อะไร เวลาเรากินข้าวอิ่ม ต้องรู้ทันทีว่าอิ่มแล้ว อร่อยแค่ไหน รวบช้อนเก็บ รู้เวลากำลังโกรธ ให้หายใจเข้าลึกๆเดินออกจากสถานที่นั้น สามก้าว ร้อยก้าว มันจะหายโกรธได้ นี่คือตัวรู้ มีสติก่อนแล้วพิจารณาจากข้อเท็จจริง ความเป็นจริง ต้องมีสติ ต้องมีตัวรู้ สอนลูกหลานให้รู้จักใช้ตัวรู้ ความจริงมีหนึ่งเดียว สุดซอย ทะลุซอย สนธิลิ้มทองกุล สนธิทอล์คธรรม